เอาชีวิตรอดหนึ่ง ไม่ถึง 100 วันหรอก แค่กี่นาทีวะ 3 นาทีครึ่ง อย่างแรกก็มาเริ่มตัดไม้ อย่าเสียเวลาไป ตัดไม้ ตัดไม้กันเลย เครื่องแหลก เครื่องแหลก แป๊บนึง แป๊บนึง แล้วก็จะมีต่อ EP 2 ด้วยแหละ อ่ะ เครื่องแหลก แป๊บนึง ขอดูก่อน เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่ง แล้วก็วาง ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ตัดไม้แป๊บนึง ขอดูก่อนนะ แป๊บนึง อ๋อ ถ้าอยากให้ทำต่อ EP 2 ไม่ยาก ก็จะทำต่ออยู่แล้ว เราก็ต้องกดตรงนี้ มันตัดไม่ได้ เดี๋ยวจะใบ้ให้นะ เดี๋ยวจะบอก ถ้าอายุ 2 จะเปิดหน้า ฉลองกี่ซับก็ไม่บอก ครับ ดาบ ครับกระติกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ครับนี้ อ๋อ กระติก กัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นยามมือนี่นา ตัดตดติดเสียงเลย ขอตัดไม้ก่อน ถ้าแหลกๆ ก็ขอโทษด้วย 2 นาทีใกล้ 3 แล้ว ก็จะลงเป็นวันนี้ เดี๋ยวก่อน เอา 3 นาทีแล้ว เดี๋ยว พอตัดไม้ต้นนี้เสร็จก็จะ มันสั้น พรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำต่อ ไปเลย